ก่อนอื่นเราต้องแสดงความยินดีนะกับทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยที่สามารถเอาชนะทีมวอลเลย์บอลหญิงจีนซึ่งถือว่าไม่ได้ง่ายเลยก่อนการแข่งขันเนชั่นลีกเนี่ยเราทุกคนคนไทยทำใจแล้วแหละว่าเจอจีนอีกแล้วและหลายๆครั้งที่ทีมไทยเจอทีมจีนเนี่ยเราก็เอาชนะเขายากเหลือเกินเพราะทีมจีนนี่เขาเป็น number one ในเรื่องกีฬาวอลเลย์บอลแต่เราก็ชนะได้3-2 เซตแสดงว่าความพยายามความตั้งใจความจริงใจของคนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกนะคะเวลาจะทำเรื่องอะไรจริงจังขึ้นมาแต่อาจารย์ดร.พิภพอุดรก็พยายาม อะไรนะใช้เรื่องของวิชาการประวัติศาสตร์มาชี้ให้เราเห็นว่าความหลากหลายก็ตามที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นเรื่องปกติเพราะระบบนิเวศวิทยาจะสมบูรณ์ได้ก็ต้องมี diversity ความหลากหลายทางชีวภาพการใช้ชีวิตถ้าเรียนรู้จากความหลากหลายเราก็จะใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นเคารพตัวตนของกันและกันมากขึ้นถ้าเราจะรักและปรารถนาดีเราต้องมีกลไกในการที่จะปรับเปลี่ยนแต่ถ้าใช้ความรุนแรงความรุนแรงก็จะส่งต่อถูกปลูกฝัง อาจารย์มีมุมไหนอยากบอกอยากคุยเพราะวันนี้เราเห็นชัดขึ้นว่าดูเหมือนแรงสะท้อนจากสถานศึกษาซึ่งเป็นพื้นฐานหนึ่งของการพัฒนาเยาวชนคนไทยแล้วก็ส่งต่อทรัพยากรบุคคลให้ออกมาในสังคมเนี่ยก็มีการปรับเปลี่ยนท่าทีเยอะพอสมควรตั้งแต่ยกเลิกดาวเดือนโรงเรียนยกเลิกการประกาศชื่นชมเด็กที่ติดคณะแพทย์แล้วก็ให้ความสำคัญที่ดูจะมีการกระจายมากขึ้นวันนี้โซเชียลมีเดียเยอะมาก แล้วเขาก็ต้องไปสร้างตัวตนเพราะเราได้ยินอยู่เสมอว่าโซเชียลมีเดียที่มาแรงเนี่ย ปฏิเสธไม่ได้ว่ากลุ่ม LGBTQ นี้ก็เล่นโซเชียลมีเดียเยอะมากเพราะนั้นละครประเภทที่มีความแรงอย่างที่อาจารย์พูดคือมันต้องสร้างความสะดุดตาออกมาสีสันก็เลยจะแบบว่าเขาเรียกว่าเล่นใหญ่ภาษาที่เรามักจะพูดกันถ้าเป็นกลุ่ม LGBTQ จะมีการเล่นใหญ่ การถูกอยู่ในตู้และถูกเปิดออกมาอาจารย์พูดถึงหลากหลายอาชีพที่โชว์ตัวเอง และมันมีมุมหนึ่งด้วยเหมือนกันนะคะที่อัฟกานิสถาน ก็เด็กผู้หญิงก็ยังกำลังจะเริ่มถูกปิดกั้นการเรียนการสอน นั่นความหลากหลายของโลกใบนี้เฟมินิสต์เราได้ยิน แต่การที่กลุ่ม LGBTQ จัดงาน Pride ซึ่งเดือนมิถุนายนเนี่ยเป็นเดือนของ Pride โดยตรงอาจารย์มีมุมอย่างไรกับการขับเคลื่อนการทำธุรกิจการใช้ชีวิตในเดือนที่กลุ่มความหลากหลายทางเพศถูกประกาศอย่างมากขึ้นแล้วก็ดังขึ้น
จริงๆอย่างที่พี่ปุ้มว่าเนี่ยกลุ่มความหลากหลายทางเพศเนี่ยเขาทำอะไรก็จะต้องแบบว่าเยอะหน่อยดังหน่อยให้มันแบบว่ามีสีสันเพราะว่าเอาเข้าจริงแล้วคำว่าเกย์เนี่ยโดยรากศัพท์พื้นฐานจริงๆเนี่ยมันหมายถึงความรื่นเริงความสดใสมีชีวิตชีวาฉะนั้นคน กลุ่มเนี้ยก็จะมีอะไรที่รู้สึกว่าแบบจะต้องพิเศษแล้วก็สร้างสีสันอยู่ตลอดเวลาแต่ว่ามันกลับไปเรื่องพื้นฐานที่ผมเรียนเนี่ยว่าทิศทางของโลกอนาคตเนี่ยยังไงมันก็คือเรื่องของการที่ต้องต่อสู้เพื่อความเท่าเทียมแล้วคนที่จะลุกขึ้นมาต่อสู้ส่วนใหญ่เนี่ยก็คือจะเป็นกลุ่มที่ถูกกดทับทั้งสิ้นถ้าพี่ปุ้มดูในโซเชียลมีเดียช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยจะเห็นภาพฮิตมากๆเลยก็คือคนแต่งชุดอินเดียเป็นชุดผู้หญิงอะจำได้นะ
คังคุไบ
นั่นแหละคังคูบายเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งภาพที่มันสะท้อนทำไมมันได้รับความนิยมมากเพราะพื้นฐานมันคือเรื่องเดียวกัน การที่กลุ่มอาชีพอย่างโสเภณีเนี่ยลุกขึ้นมาเรียกร้องสิทธิ์ลุกขึ้นมาเรียกร้องความเท่าเทียมลุกขึ้นมาให้เห็นว่าฉันก็มีความสำคัญฉันเป็นอาชีพที่เก่าแก่ที่สุดในโลกนะฉันก็ต้องมีสิทธิ์มีเสียงมี เสรีภาพในการทำอะไรในสังคมและต้องได้รับการยอมรับ และนั่นคือเหตุที่ทำไมคังคูบายเนี่ยจึงกลายเป็นกระแส fever เนี่ยไปทั่วๆนะครับเพราะว่ามันมาจากพื้นฐานเดียวกันครับพี่ปุ้มคือเรื่องของการเรียกร้องเรื่องความเท่าเทียม คราวนี้วิธีการมองเรื่องพวกนี้มันมีงานชิ้นสำคัญอันหนึ่งในทางสังคมศาสตร์เนี่ยที่เขียนขึ้นโดยนักประวัติศาสตร์ที่มีชื่อเสียงใน Southeast Asia จริงๆก็ดังไปทั่วโลกหนังสือเขาให้ถูกแปลไปในหลากหลายภาษามากเขาเรียกชื่อหนังสือเนี่ยคือ Imagine Community นะครับหรือแปลเป็นไทยอาจจะงงนิดหน่อยเรียกว่าชุมชนจินตกรรม ของอาจารย์เบเนดิกต์แอนเดอร์สันนะครับเบเนดิกต์แอนเดอร์สันเนี่ยเป็นชาวอเมริกันที่ไป ใช้ชีวิตในหลากหลายประเทศมากเนี่ยเขาทำวิจัยแล้วก็พบว่า เวลาที่เราสร้างชุมชนหรือกลุ่มก้อนขึ้นมาแม้กระทั่งเรียกที่เราเรียกกันเป็นชาติเนี่ยไทยจีนอะไรเนี่ยเขาบอกมันเป็นเรื่องของการใช้จินตนาการในการที่จะหล่อหลอมคนให้เป็นกลุ่มเดียวกันทั้งสิ้น นั้นเวลาเราพูดว่าคนสวมหมวกหลายใบเราเป็นสมาชิกของกลุ่มไหนเนี่ยมันเกิดจากการสร้าง ให้คนมีจินตนาการร่วมกันว่าเราเป็นพวกเดียวกันด้วยเหตุว่าธรรมชาติของมนุษย์เนี่ยเมื่ออยู่ในกลุ่มก้อนเดียวกันอยู่ในสมาชิกที่มีความคล้ายคลึงกันเนี่ยเรารู้สึกปลอดภัย เราจะรู้สึกกระทบกระเทือนหรือถูกคุกคามถ้าเราต้องไปอยู่ในพื้นที่ที่มันแตกต่างสมาชิกที่มันต่างนึกภาพเวลาเราไปต่างประเทศเนี่ยพอเราเจอว่าอันนี้คนไทยปุ๊บเนี่ยเรารู้สึกเลยโอ้โห มันมีความรู้สึกอยากสนิทชิดเชื้ออยากจะพูดคุยแล้วรู้สึกปลอดภัยมากขึ้นไปร้านไทยก็รู้สึกอะไรที่มันมีความคุ้นเคยแล้วก็ปลอดภัยเช่นเดียวกัน การสร้างกลุ่มก้อนในสังคมเนี่ยก็เกิดจากการทำ imagine community ทั้งสิ้น เวลาเราเรียก LGBT อย่างเงี้ยจริงๆไม่มีอยู่หรอกแต่เราสร้างมันขึ้นมาแล้วเรียกว่ากลุ่มคนแบบเนี้ยเรียก LGBT กลุ่มคนแบบเนี้ยเรียกว่ากลุ่มคนที่มีความคิดที่เป็นประชาธิปไตย กลุ่มคนแบบเนี้ยเรียกว่ากลุ่มคนที่มีความคิดสุดโต่ง อันเนี้ยมันเป็นเรื่องของการใช้สื่อ และการสื่อสารเนี่ยเพื่อจะสร้างคนให้มีความเป็นกลุ่มก้อน แล้วความเป็นกลุ่มก้อนเนี่ยถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้เป็นพื้นที่ปลอดภัย แล้วเราก็จะได้รู้สึกว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มก้อนนั้นของชุมชนนั้น แล้วก็จะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข คราวนี้เรื่องพวกนี้ฟังดูก็จะเป็นเรื่องดี เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามเราสร้างกลุ่มก้อนขึ้นมา แล้วเราเป็นสมาชิกของกลุ่มก้อนนั้น ก็จะได้รับการปฏิบัติที่ดี แล้วก็ มีความปลอดภัย เช่นเดียวกับเรื่อง generation ก็เป็นวิธีคิดแบบเดียวกันนะครับพี่ปุ้มแต่สิ่งหนึ่งที่มันตามมาคือว่าเมื่อไหร่ก็ตามเราสร้างชุมชน สร้างกลุ่มก้อนของตัวเองเนี่ย มันแปลว่ามันจะมีกลุ่มก้อนของคนอื่น แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่เราดูเฉพาะความเหมือน แล้วเราไปรังเกียจความต่าง อันเนี้ยที่มันเป็นพื้นฐานปัญหาของสังคม เรา imagine ว่าคนพวกนี้คือกลุ่มเดียวกับเรา แล้วเราก็ imagine ต่อว่าคนพวกนี้เป็นอีกกลุ่มหนึ่ง คนละกลุ่มกับเรา ไอ้การเป็นคนละกลุ่มกันกับการเป็นกลุ่มเดียวกันเนี่ยเกิดจาก imagination ของเราหมดเลย เพราะเราสื่อสารกันเราสร้างกันขึ้นมา แล้วพอต่างกลุ่มเนี่ยเราก็ไปตั้งข้อรังเกียจเดียดฉัน เหมือนเมื่อก่อนที่เราบอกว่านี่คือหญิงนี่คือชาย แล้วนี่คือไม่ใช่หญิงไม่ใช่ชายเนี่ยเราก็ไปตั้งข้อรังเกียจเดียดฉัน แล้วก็ทำให้เกิดสิ่งที่เราเรียกว่าเป็น prejudice หรือเป็นอคติ พอเรามีอคติกับคนเนี่ยเรามักจะปฏิบัติต่อเขาไม่ค่อยดี เพราะเรารู้สึกว่าเขาต่างแล้วเขาทำให้เราถูกคุกคาม มันทำให้เราไม่สบายกายไม่สบายใจเดือดเนื้อร้อนใจไปหมดเนี่ยในการปลูกฝังเรื่องการศึกษาเนี่ยจึงต้องปลูกฝังเรื่องพวกนี้ไปด้วยว่าหนึ่งเราอย่าไป stereotype คน หมายความว่าเราอย่าไปเหมาเข่งเหมาโหลคนคำว่า stereotype คือขึ้นชื่อว่าเป็นเพศทางเลือกแล้วเราก็ต้องเป็นคนแบบนี้เท่านั้นน่ะเราตัดสินคนแต่ละคนโดยใช้กลุ่มก้อน หรือโดยใช้ชุมชนที่เขาเป็นสมาชิกเนี่ยเป็นตัวตัดสินเขาเนี่ยไม่ได้ เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่เราตั้งหลักแบบนั้นแล้วเนี่ยเราก็จะมีอคติต่อคนโดยที่เรายังไม่รู้จักตัวตนของเขาเลย ถ้าเราตั้งหลักว่าพวกนักการเมืองคือพวกโกง พวกเนี้ยยังไงโกงบ้านโกงเมือง ถ้าเป็นทหารเนี่ยยังไงก็บ้าอำนาจใช้อำนาจตลอดเวลา ถ้าเรามีความคิดแบบเนี้ยเรียกว่าเรามี prejudice หรือเรามีอคติ ต่อกลุ่มก้อนของคนซึ่งไม่ดีเลย การศึกษาที่ดีต้องปลูกฝังให้คนเนี่ยมีความเข้าใจในแต่ละคน แล้วก็ไม่ไปมีอคติกับเขา ต้องรู้จักเขา ทหารก็มีหลายแบบ นักการเมืองก็มีหลายประเภท LGBT
คนในบ้านยังหลายแบบเลยเนาะครอบครัวเดียวกันน่ะ
ถูกครับ ถูกต้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยเราต้องพยายามว่าการศึกษาเนี่ยต้องไม่ใช่เป็นเรื่องของการให้ความรู้เท่านั้น
เออ
แต่ต้องเป็นเรื่องของการปลูกฝังเรื่องวิธีคิดเรื่องทัศนคติ และวิธีคิดทัศนคติที่ดีเนี่ยมันต้องอยู่บนพื้นฐานของธรรมชาติที่เข้าใจในเรื่องความแตกต่างเข้าใจในเรื่องความหลากหลายเคารพในความเท่าเทียม เพราะว่าคนเนี่ยมีแนวโน้มที่จะทำให้ชีวิตตัวเองง่ายเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาแบ่งกลุ่มก้อนอะไรก็จะแบ่งแบบง่ายๆแล้วก็จะมีพวกเขาพวกเราพอเป็นพวกเราอะไรก็ได้ถ้าเป็นพวกเขาอะไรก็ไม่ได้เป็นพวกเราอะไรก็ดีอะไรก็ถูกไอ้อย่างเงี้ยมันเป็นธรรมชาติเพราะว่ามนุษย์เนี่ยต้องการใช้ชีวิตโดยที่ไม่ต้องคิดอะไรเยอะแล้วก็ทำยังไงจะทำอย่างนั้นได้ก็ต้อง จัดกลุ่มก้อนของเรื่องราวต่างๆในชีวิตแล้วก็เดินไปตามกฎกติกาง่ายๆแบบนั้นแต่ว่าความคิดแบบเนี้ยมันเป็นอันตรายและพอเราไปยึดติดครับพี่ปุ้มพอเราไปยึดติดว่าผู้ชายต้องเป็นแบบนี้เท่านั้น ผู้หญิงต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นเนี่ยอะไรที่ต่างไปจากวิธีคิดของเราเนี่ยเราเริ่มรู้สึกละ ที่มันถูกคุกคามละเราเริ่มรู้สึกไม่สบายกายไม่สบายใจไม่ happy แล้วก็พอมีอำนาจเราก็อยากจะเข้าไปจัดการกับเรื่องเหล่านั้นซึ่งอันเนี้ยมันเป็นวิธีคิดที่ไม่ไปกับโลกสมัยใหม่ วิธีคิดของโลกสมัยใหม่คือถึงต่างกันก็ต้องอยู่ร่วมกันได้ เราอาจจะยังไปไม่ถึงความต่างเป็นความงามแต่อย่างน้อยเราต้องเห็นความต่างเป็นเรื่องปกติได้ แต่ถ้าเราไปดู นวัตกรรมของโลกใบนี้ไม่ว่าในภาคอุตสาหกรรมใดๆเนี่ยมันเกิดจากความต่างทั้งสิ้น เพราะมีความต่างอยู่ร่วมกันเนี่ยมันจึงทำให้เกิดของใหม่ๆที่งอกงาม ผมเล่าให้ฟังว่าเวลาที่เขาสร้างนวัตกรรมทางธุรกิจเดี๋ยวนี้นะครับเขาจะเอาคนที่แตกต่างหลากหลายกันเนี่ยมาเป็นทีมในการพัฒนายกตัวอย่างเช่นถ้าเราอยากจะพัฒนารถที่เหมาะสำหรับผู้สูงวัยเนี่ยเรากำลังเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยผู้สูงวัยก็จะมีปัญหาเรื่องสายตาเรื่องการตัดสินใจเรื่องของ ร่างกายที่มันอาจจะไม่เหมือนคนหนุ่มสาวนี่ถ้าเราจะออกแบบรถสำหรับคนที่เป็นผู้สูงวัยเนี่ย เราจะใช้ใครออกแบบ ใช้เฉพาะวิศวกรพอไหม ปรากฏว่าที่เขาใช้เป็นทีมในการออกแบบนะครับ1วิศวกรเนี่ยมาแน่2พยาบาลครับพยาบาลเนี่ยคือคนที่รู้สรีระของผู้สูงวัยรู้ว่ามีปัญหาตรงไหน3เขาใช้ตำรวจที่เวลาอยู่บนทางหลวงแล้วเรียกให้รถหยุดเนี่ยจะได้รู้ว่าอ๋อผู้สูงวัยส่วนใหญ่เนี่ยมีปัญหาเรื่องอะไร เขาจะได้สามารถเข้าใจเรื่องพวกนี้ได้มันจะเห็นว่าเนี่ยการที่มีอาชีพที่หลากหลาย background ที่หลากหลายพอมันเอามารวมกันเนี่ยมันสร้างสิ่งใหม่ๆที่ดีแล้วก็เป็นประโยชน์เป็นนวัตกรรมให้กับโลกได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอย่าไปเห็นว่าความต่างเนี่ยเป็นเรื่องของปัญหา แต่ต้องมองให้เห็นว่าความต่างเนี่ยเมื่อมันนำมาผสมผสานกันเนี่ยมันนำไปสู่สิ่งดีๆในชีวิตภาคธุรกิจอุตสาหกรรมเนี่ยเร็วกว่าเรื่องนี้ที่สุดนะพี่ปุ้มเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่เป็นความแตกต่างหลากหลายเนี่ยเราเห็นปุ๊บเนี่ยเราจะรู้เลยว่าไอ้เนี่ยเป็นโอกาสละในการสร้างของใหม่ๆที่จะทำกำไรหรือว่าจะสร้างให้ชีวิตคนดีขึ้นสังคมดีขึ้นได้ครับ
อาจารย์พูดตรงนี้น่าสนใจเนาะ พอเขาเห็นความแตกต่างคนอยู่เป็นโสดมากขึ้นคนไม่แต่งงานมากขึ้นน้องหมาน้องแมวเดี๋ยวนี้มีชีวิตความเป็นอยู่ดีมากอาหารน้องหมาน้องแมวโรงพยาบาลน้องหมาน้องแมว อะไรนะ hotel น้องหมาน้องแมวร้านกาแฟน้องหมาน้องแมวกลายเป็นธุรกิจที่อู้ฟู่และการผลิตอาหารสัตว์ก็แพงด้วยแต่อดพูดเรื่องนี้ไม่ได้อาจารย์พูดถึงผู้สูงวัยอีลอน มัสก์ที่เขาเป็นมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของโลกที่เขาเก่งในการสร้าง voice ของตัวเองได้ตลอดเวลาที่เป็นข่าว เขาทวิตล่าสุดเนี่ยเมื่อเดือนที่แล้วว่าญี่ปุ่นจะสิ้นการดำรงอยู่ในที่สุดเพราะโครงสร้างประชากรญี่ปุ่นเนี่ยเข้าสู่สูงวัย แต่ญี่ปุ่นเนี่ยเขามีสิ่งหนึ่งที่ดีที่เราพูดกันตลอดว่าแก่แล้วมีตังค์อ่ะแต่คนไทยเนี่ย เข้าสู่สังคมผู้สูงวัยแต่แก่แล้วเนี่ยไม่แน่ใจว่าตังค์มีหรือเปล่าเป็นคำถามโตๆที่เราพูดกันมากขึ้นความหลากหลายเกิดจากหลายอย่างเนอะความหลากหลายของรายได้ นั่นก็เป็นแรงกดดัน แล้วก็ความหลากหลายของรายได้ก็ส่งต่อไปถึงว่าอะไรนะเศรษฐกิจโทเคที่เราพูดกัน ความไม่มีจับจ่ายใช้สอยข้าวของที่แพงขึ้นอัตราเงินเฟ้อของไทยที่ดูจะมีตัวเลข 7% และน่าจะพุ่งต่อเพราะถ้าราคาน้ำมันเนี่ยเขาก็บอกแล้วว่ามี3ปัจจัยที่ราคาน้ำมันจะไม่ลดลงแน่นอนเพราะ1สงครามยูเครนรัสเซียยังไม่จบรัสเซียเป็นเจ้าใหญ่ในการผลิตน้ำมันถึงกลุ่มโอเปกจะเพิ่มกำลังการผลิตแต่ในช่วงหลายๆปีที่ผ่านมาเราพูดว่าเราจะรักษาสิ่งแวดล้อมโลกด้วยการลดอุณหภูมิน้ำมันฟอสซิลกลายเป็นสิ่งที่ไม่ต้องการจะต้องไปใช้พลังงานสะอาดอันนี้ทำให้การจะกลับมาเพิ่มกำลังการผลิตไม่ง่ายนะเพราะที่ผ่านมาประเทศแถบตะวันออกกลางก็ลดการใช้เรื่องของการขุดเจาะ จะเห็นว่า เวลาที่เราลืมหรือมองผ่านเรื่องหนึ่งเรื่องใดไปเนี่ยทุกเรื่องโยงกันหมดเลยนะทุกเรื่องมีความสัมพันธ์เกี่ยวกันหมดเพราะฉะนั้นโลกใบนี้ทั้งใบอาจารย์พูดว่าการแบ่งกลุ่มเกิดจากการ imagine จินตนาการของคนเรา แต่ถ้าจินตนาการเป็นเพลงของจอห์นเลนนอน Imagine ก็จะดีนะเพราะโลกจะเป็นโลกที่สวยงามและมีโลกหนึ่งใบเราก็คุยกันมาเรื่อยละค่ะผู้ฟังชาวฟ้าสายใบสิริวัลทั่วประเทศไทยที่ 102.5 แต่อีก30กว่าสถานีในเครือพี่ปุ้มสิริวัลนพรัตน์อยากถามดร.พิภพอุดรว่าอาจารย์สอนหนังสือมากี่ปีแล้วคะ
โอ้น่าจะเกือบ30ปีแล้วครับพี่ปุ้ม27 28ปีน่าจะได้แล้วครับ
อาจารย์เห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรในแวดวงการศึกษาระดับอุดมศึกษาที่ประเทศไทยเราเนี่ยค่อนข้างให้ความสำคัญจะใส่สิ่งต่างๆแต่เดี๋ยวนี้ก็จะมีข้อดีอย่างว่าเราเริ่มได้ยินว่าประถมมัธยมก็เปลี่ยนแปลงการเรียนการสอนไปเยอะโดยเฉพาะ2ปีที่ผ่านมาจากโควิด ทำให้มีการเรียนอะไรนะทางออนไลน์ มีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบหลักสูตร เพราะโรงเรียนนานาชาติก็เข้ามาในไทยเยอะเหลือเกิน วันก่อนฟังคุณทาทายังนักร้องที่เป็นฮิตในช่วงหนึ่งเนี่ย พูดถึงว่ามีลูกคนหนึ่งกำลังหาเงิน เพราะลูกเขาการเรียนเนี่ยต้องใช้อีก 17 ล้านกว่าจะเรียนจบปริญญาตรี โอ้ อะไรกันนี่กับการลงทุนกับการใช้ชีวิต อาจารย์บอกเราหน่อยค่ะ
พี่ปุ้มครับการศึกษาเนี่ยจริงๆเราพบว่ายิ่งเด็กเล็กอะยิ่งแพง ยิ่งโตอะยิ่งถูกงั้นเนี่ยเดี๋ยวนี้เด็กเล็กๆเลยเนี่ยนะครับเพราะว่าหนึ่งเนี่ยอัตราการเกิดมันน้อยลง แต่ละคนเนี่ยมีลูกเนี่ยก็ทุ่มให้กับลูกเต็มที่และเบอร์หนึ่งเลยก็คือเรื่องการศึกษาเนี่ยโรงเรียนเด็กเล็กเนี่ยแพงมากๆหลายๆที่เนี่ยปีละเป็นล้านนะครับพี่ปุ้มเด็กเนี่ยจะต้องเรียนแล้วก็โอ้โห ทั้งเรียนวิชาการศิลปะดนตรีการใช้ชีวิตแล้ว จบอนุบาลเดี๋ยวนี้มีรับปริญญาแต่งชุดครุยสวมหมวก
ใช่ใช่ใช่
ครับ
งงตอนแรกงง
คราวนี้
ไม่ทันตอนแรกไม่ทันป้าไม่ทัน
แต่ว่าพอไปจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่เราเห็นมากๆในการเปลี่ยนแปลงในบ้านเราเนี่ยหนึ่งเนี่ยแต่เดิมเนี่ยเรามองว่าการเรียนการสอนไม่ว่าจะในโรงเรียนประถมมัธยมมหาวิทยาลัยเนี่ยคือการถ่ายทอดความรู้จากครูสู่เด็กหมายความว่าครูเนี่ยเรียนมาเยอะกว่าอายุมากกว่าประสบการณ์มากกว่าก็ถ่ายทอดสิ่งที่ตัวเองรู้เนี่ยไปให้กับเด็กแล้วเวลาวัดผลก็วัดว่าเด็กเนี่ยสามารถจะจดจำเข้าใจในสิ่งที่ครูถ่ายทอดให้ได้มากเท่าไหร่ การเรียนการสอนในสมัยใหม่วิธีคิดเรื่องนี้ เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ครูไม่ได้มีหน้าที่ในการถ่ายทอดความรู้ให้เด็กอีกต่อไปครูมีหน้าที่เป็น facilitator คือเป็นผู้อำนวยการเรียนรู้ทำยังไงจะทำให้เด็กเนี่ยสามารถเข้าใจเรียนรู้ไปตามความต้องการความถนัดค้นหาศักยภาพตัวเองให้เจอ ทุกคนไม่ต้องรู้เหมือนกันหมดทั้งห้อง แต่ละคนรู้ในสิ่งที่ตัวเองอยากรู้และก้าวหน้าไปให้ได้งั้นครูอาจารย์ก็ต้องเปลี่ยนวิธีการเรียนการสอนจากการยืนเลคเชอร์เป็นให้ทำโปรเจกต์ให้ทำ case study ให้ทำนิทรรศการให้เด็กออกไปศึกษาค้นคว้าด้วยตัวเองมากขึ้นเพื่อจะทำให้เขาเนี่ยพัฒนาตัวเองแล้วค้นหาตัวเองให้เจอหัวใจของโลกการศึกษาปัจจุบันคือทำให้เด็ก ค้นพบตัวเองว่าเขารักอะไรถนัดอะไรมีศักยภาพตรงไหน และเอาศักยภาพในตัวนี่แหละมาพัฒนาต่อให้เจริญงอกงามเพราะฉะนั้นถ้าตราบใดเรายังคิดว่าคุณครูมีหน้าที่ถ่ายทอดความรู้เนี่ย การศึกษาไปไม่ได้เพราะความรู้ของครูที่รู้มาในช่วงหลายสิบปีเนี่ยมันจะตามไม่ทันกับการเปลี่ยนแปลงของโลกอนาคตแต่ตราบใดถ้าครูมีความรู้สึกว่าตัวเองมีหน้าที่ที่ทำให้เด็กเนี่ยอยากรู้อยากเห็นและช่วยเด็กในการพัฒนาไปตอบคำถามที่เขามีเนี่ยคุณครูก็จะเป็นครูที่ไม่ล้าสมัยแล้วก็จะยังก้าวไปกับโลกก้าวไปกับเด็กในโลกยุคใหม่แล้วก็จะเป็นที่รักของเด็กเพราะตราบใดที่เราไปครอบเขาเนี่ย เขาจะไม่เอาเพราะเขาจะรู้สึกว่าคุณครู <laughs> ล้าสมัย <laughs> แล้วก็สอนอะไรที่เขาคิดว่าไม่มีประโยชน์เลยเขาหาเองเนี่ยน่าจะดีมากกว่าด้วยซ้ำไปนั้นบทบาทการเรียนการสอนในโรงเรียนทั่วโลกเนี่ยตอนนี้เห็นค่อนข้างชัดละ ว่ามันมีเครื่องไม้เครื่องมือที่ทำให้เด็กค้นคว้าด้วยตัวเองได้เยอะมีหลายเรื่องที่ไม่จำเป็นต้องสอนเราไม่ต้องสอนอีกต่อไปนะครับอย่าไปเชื่อว่าถ้าไม่สอนแล้วเด็กจะไม่รู้หลายเรื่องเด็กรู้ดีกว่าเราเยอะ เรามีหน้าที่ผลักดันให้เด็กเนี่ยเติบโตก้าวหน้าและต้องตั้งหลักว่าเด็กรุ่นหลังต้องดีกว่ารุ่นแรกและลูกศิษย์เราต้องพัฒนาก้าวหน้าไปมากกว่าอาจารย์ถ้าอาจารย์คิดอย่างนี้เนี่ยโลกจะไปได้ไกลและเด็กเราก็จะมีอนาคตเพราะถ้าเด็กเก่งน้อยกว่าอาจารย์หรือเก่งเท่าอาจารย์เนี่ยโลกเราก็ถอยหลังเรียบร้อยแล้วล่ะ เราต้องทำให้เด็ก ก้าวหน้าไปกว่าตัวเราให้ได้และเมื่อไหร่ก็ตามเห็นเด็กพัฒนาก้าวหน้าทำอะไรได้ดีกว่ารุ่นเรา ให้เราดีใจว่านั่นแหละคือความสำเร็จของการสร้างคนที่การศึกษาควรจะทำครับ
นี่คือการสร้างคนที่การศึกษาควรจะทำการปล่อยอย่างต่างประเทศเราจะได้ยินอยู่เสมอว่าโรงเรียนนานาชาติที่แพงๆเนี่ย เขาก็ไม่ได้สอนคอนเทนต์ให้เยอะนะแต่เขาปล่อยให้เด็กได้คิดได้แสดงออกเขาเรียกผู้ปกครองไปทำกิจกรรมร่วมเพราะเราได้ยินกันอยู่เสมอว่า EQ IQ เด็กเนี่ยจะมี EQ สูงมาก เขาจะมีนวัตกรรมมีวิธีคิด เราถึงเห็นจีนสนับสนุนด้วยการให้คนที่อยู่บนดาวเทียมน้องนักบินอวกาศแล้วก็สอนลงมาเพื่อสร้างแรงบันดาลใจสร้างคนรุ่นใหม่ให้อยากเป็นนักบินอวกาศ หรือประเทศไทยเราความเท่าเทียมถือว่าเราก็เปิดกว้างเยอะนะคะสื่อต่างๆเราเห็นคนที่มีความหลากหลายทางเพศออกมาเป็นนักแสดงเป็นพิธีกรหรือเป็นอะไรต่อมีอะไรมากมากขึ้นเราเห็นน้องคนหนึ่งปอยตรีชฎาใช่ไหมที่สวยมากล่าสุดข่าวของเธอแฟนของเธอครอบครัวของแฟนก็ยอมรับในความหลากหลายที่เป็นชาวภูเก็ตเนาะช่วงนี้ภูเก็ตดังเหลือเกินทั้งนายกลงไปเปิดเรื่องการท่องเที่ยวอาจารย์ขาสั้นๆอยากบอกอะไรถึงคนเป็นพ่อแม่และต้องอยู่กับความหลากหลายเพราะนั่นเป็นปมปัญหาหนึ่งเหมือนกันเพราะเคยดูสกู๊ปอันหนึ่งว่าบางครอบครัวเนี่ยรับไม่ได้กับการที่ลูกตัวเองเป็นผู้ชายแล้วเขาไม่ได้เป็นเด็กผู้ชายเด็กต้องหอบเสื้อผ้าไปเปลี่ยนข้างนอกกว่าจะยอมรับกว่าจะทำความเข้าใจแล้ววันนี้ลูกก็สามารถจะโตในทิศทางและการเรียนก็ดีด้วยอยากบอกอะไรสั้นๆนิดนึงค่ะ
นิดเดียวเลยก็คือว่าให้อยากให้ทุกคนตระหนักว่าเรื่องความหลากหลายเนี่ยเป็นเรื่องธรรมชาติ และมันเป็นธรรมชาติของโลกมาตั้งแต่ ถือโลกถือกำเนิดขึ้นด้วยซ้ำไป งั้นการยอมรับในความหลากหลายจึงควรเป็นธรรมชาติของเราทุกคน การที่ต้องมีการลุกขึ้นมาต่อสู้ให้เกิดความเท่าเทียมนะเพราะเราไม่ยอมรับในธรรมชาติของความหลากหลาย
อะไรที่ไม่ยอมรับจะเกิดการเรียกร้อง แต่ถ้าการไม่ยอมรับนั้นหาเหตุและผลดีๆ เราจะกลับมาเจอกันได้ อย่าเหมาโหลในทุกๆเรื่อง อย่าเหมาโหลคนในทุกๆอาชีพ ขอบคุณดร.พิภพอุดรที่มาทิ้งข้อคิดดีๆ ให้กับสังคมไทยเดินหน้าต่อไป เดี๋ยวเราจะพักแป๊บ ฟังสิ่งที่น่าสนใจ ฟังเพลงชาติไทยเคารพธงชาติไทย เดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อกับสตาร์ทอัพอีกท่านหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ งานแต่งงานค่ะ พักแป๊บเดียวค่ะ ขอบคุณอาจารย์พิภพนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัส